สำหรับข้อสอบข้อนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ สมมตินะหลายคนแปลไม่ออก เราจะเอาคะแนนจากข้อนี้ทำได้อย่างไร ทำแบบนี้นะ เจอช่องว่างนะคะ ให้อ่านต่ออีกนิด ฟังดีๆ เจอช่องว่างอ่านต่ออีกนิด เราเจอคำว่า discouraging ค่ะ ให้เราสังเกตตูดเขาค่ะทุกคนนะคะ ing เรารู้เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย เติม ing เนี่ย อันนี้คือ verb เติม ing แล้วยังไงต่อล่ะ เรามาสังเกตจาก choice ค่ะทุกคน ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ เจอคำว่า were เจอคำว่า have เจอคำว่า was นะคะ เจอคำว่า has มันเป็น verb to be ถูกต้องปะกับ verb to have ทุกคนต้องแยกนะ มี verb to be กับ verb to have นะคะ เราต้องสังเกต เอ้า อันนี้เป็น verb ing ข้างหน้าควรจะเป็น verb to be หรือ verb to have ติ๊กตอก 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 คำตอบคือต้องเป็น verb to be ค่ะ เพราะว่า verb to have ส่วนใหญ่มักจะตามด้วย verb ช่องที่ สาม เราจะตัด choice ได้ถูกต้องปะวันนี้ทุกคนจะทันครูเบิร์ตนะ เราจะตัดคำว่า have ทิ้งค่ะ และ